จ้า มาจ้ามาชมตลาดนัดคลองถมกับน้องรถนะคะ ตลาดนัดคลองถมอำเภอพังโคนค่ะ ผักสวยๆเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องรถนะคะ ก่อนที่ท่านจะเข้ามาชมคลิป ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับให้น้องด้วยนะคะ มาจ้า Let's go เลือดแปลงได้นี่
ของแท้เลือดแปลง
ของแท้ ว่าแม่นของปลอม
แดงจึ้งครึ่ง
แดงจึ้งครึ่งฟันเปิดสดเลย
แดงคือดื้อ
แคบหมูนะคะ กินกับเลือดแปลงอร่อยมาก เข้ากันเลย
ครับหมูกรอบๆใหม่ๆ
ใหม่ๆสดๆนะคะ ส้มจ้า ส้มเขียวหวานค่ะ
เอาอันนี้ก่อน
หวานๆเลย ขอบคุณที่รับชมนะคะ กำลังตั้งห้านนะคะ เรามาก่อนค่ะ บ่าย 3
เนี่ย
ของวันที่ 20 เดือน 12 นะคะ ปี 2524 ใช่ไหม สตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่ สับปะรดนะคะ สับปะรดน้อยๆค่ะ ไม้ละ10 บาทนะคะ หมึกย่างเหลืองๆหอมๆเลยนะคะ ตลาดนัดคลองถมจ้า มาชมตลาดกับน้องได้เลยนะคะ ไทย ผัดไทยหัวใจเกินร้อยนะคะ <laughs> แม่ค้าสวยๆนะคะ
ใช่เหรอ
ห่อละ20 30นะคะ แซ่บๆเด้อ
แซ่บค่ะแซ่บ
สดๆใหม่ๆ เบิ่งแม่ค้าก็รู้จักว่าแซ่บบ่แซ่บ รอยยิ้มหวาน <laughs>
ใครแวว
นี่ เกาลัดนะคะ ขนมเพื่อสุขภาพ ผักกรอบ ของเล่นเด็กก็มีนะคะ 10 บาท แต่แพงเนาะ คุณยาย ขายผักนะคะ ขออนุญาตถ่ายนะคะ คุณยายค่ะ ขออนุญาตถ่ายนะคะ ว้าว ขนมโบราณก็มีนะคะ แซ่บๆร้อนๆเลย ย่างใหม่ๆนะคะ หอยนะคะ หอย โซนที่ยังไม่ทันได้เคยเห็นนะคะ นี่ก็จะเป็นรองเท้ามือสองนะคะ คนเยอะเลย รองเท้ามือสอง พาทุกคนเบิงโซนเสื้อผ้ากันเด้อ มื้อนี้สิพาเลาะเบิง อันนี้เป็นเสื้อผ้ามือสองนะคะ เสื้อผ้ามือสอง ตลาดนัดคลองถมพังโคนนะคะ ตัวละ100ตัวละ50เสื้อผ้ามือสองนะคะ อันนี้เป็นเคสโทรศัพท์นะคะ ร้านเคสโทรศัพท์ติดฟิล์มติดกันรอยนะคะ
เนี่ยก็เห็นจุดเริ่มต้นมันอยู่ตรงนี้ไง
คนเยอะมาก ตลาดนัดคลองถมค่ะ ผ้าเชล ลดราคา เซล
บอกเลยว่าถึง
ขออภัยที่สั่นนะคะ มือสมัครเล่นไม่ใช่มืออาชีพนะคะ เสื้อผ้านะคะ เป็นตัวสวยๆเลย น้องรถไม่ได้เข้าไปนะคะ เพราะมีเสียงเพลง
ย่างกับไปค่ะบ่ได้นะ
ขยับเข้ามาได้ไหม
แล้วคือน่ารักแท้ มันคืออย่างไง
ถ้วยสาม
มันน่ารักนะมึงมันเขาเอาใส่อะไร มันก็มีถาดให้
อ๋อปลา
เอาสิไปเอาสิ พี่ก็จะขายให้อยู่ไปเอา มามาเอาไปไหน มาใส่เนาะ
นึกพี่ลองนึก
ภาพอาหารใส่ก็สะอางก็ได้ได้นี่เนาะลิปสติกนะสามชั้น
ถ้าตำรวจเนี่ย ถ้าตำรวจล่อ
โอ๊ย
ยายเหรอ เศร้าแล้ว
เดี๋ยวอีก2 ปีก็สิลงบ่ดอกก็เฮ็ดงาน
บ่เลยบ่รู้
เอออยู่บักลุมลงหัวใจอยู่